สวัสดีครับ ปีใหม่ไทยก็มี ข่าวข่าวมาเล่าให้พี่น้องได้ได้ฟังกันนะฮะเกี่ยวกับ โครงการสร้างเขื่อนนะฮะเนื่องจากว่าในต่างประเทศ ซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งฮะ จาก เอ เอฟ พี บอกว่าจีนเนี่ยกำลังวางแผนสร้างเขื่อนอภิมหายักษ์ขึ้นในทิเบตนะฮะซึ่งจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มาก ได้มากมายถึง สามเท่าตัว คือมากกว่าเขื่อนสามผาเขื่อนยักษ์ของจีนที่เรารู้จักกันดีนะฮะพี่น้อง ที่เวลานี้มีฐานะเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะฮะสำหรับเขื่อนสามผานะฮะอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ก็กำลังเป็นที่วิตกหรือสร้างความหวาดผวาขึ้นในหมู่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยฮะ อย่างอินเดียนั่นเองนะฮะ สิ่งก่อสร้างใหญ่โตมโหฬารนี้ชิ้นนี้จะครอบอยู่เหนือแม่น้ำพรหมบุตรนะฮะตามภาพนะฮะก่อนที่ทางน้ำสายสำคัญนี้จะพ้นออกจากเทือกเขาหิมาลัยและไหลต่อมาอย่างอินเดียนะไหลลงไปนะครับคือง่ายๆก็ต้นน้ำของประเทศอินเดียนั่นเองเหมือนแม่น้ำโขงบ้านเรายังไงอย่างนั้นนะฮะ โดยตั้งค่อม หุบเขาซึ่งยาวที่สุดและลึกที่สุดในโลกฮะนักความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตรฮะ โครงการนี้ซึ่งจะสร้างขึ้นใน อำเภอเมด็อกนะฮะของเขตปกครองตนเองในทิเบตฮะของจีนแห่งนี้ฮะคาดหมาย กันว่าจะข่มจนมิดฮะ ข่มเขื่อนสามผาจนมิดฮะที่สร้างกั้นแม่น้ำแยงซีในบริเวณภาคกลางของแดนมังกรนะฮะและมีความสามารถที่จะผลิต กระแสไฟฟ้าได้ถึง สามแสน ล้านกิโลวัตต์ในแต่ละปีนะฮะคือมากกว่าเขื่อนยักษ์เดิมนั่นเองแม่น้ำแห่งนี้มีชื่อเรียกในภาษาทิเบตว่าแม่น้ำยาลุงซังโปนะฮะโดยยังจะมีอีกสองโครงการที่อยู่ในต้นน้ำและอีกหกโครงการที่กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะฮะซึ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยฮะ หน่วยงานท้องถิ่นทิเบตได้ลงนามความร่วมมือกับ Power China ฮะบริษัทที่ทำโครงการไฟฟ้าพลังน้ำฮะ หลังจากนั้นบริษัท Power China เนี่ยก็ได้เปิดเผยข้อมูลบางส่วนฮะ เกี่ยวกับโครงการนี้ต่อใครฮะต่อพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนคือเสนอโครงการเข้าไปนั่นเอง ทางการจีนนั้นอาจมองว่าโครงการขนาดยักษ์นี้เป็นทางเลือกทดแทนที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมกว่าที่จะเลือกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลฮะพลังงานฟอสซิลที่เรารู้จักกันดีนะพี่น้องแต่มันมีความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยพื้นที่ แห่งนี้มีทั้งความเสี่ยงในการเกิดแผ่นดินไหวฮะและความหลากหลายทางชีวภาพที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะการสร้างเขื่อนนั้นอาจกีดกันการอพยพของปลานะรวมถึงการไหลของตะกอนนะที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ดินในช่วงท้ายน้ำนะ เวลาน้ำหลากอีกด้วยนะคุ้นๆไหมครับพี่น้องต่อไปปัญหาก็ ถ้าสร้างเสร็จก็คงจะเป็นปัญหาคู่แฝดนะกับสายแม่น้ำโขงเหมือนเดิมฮะที่เพิ่มเติมก็คือจะเกิดสงครามแย่งน้ำสิครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการสร้างเขื่อนยังอาจส่งผลกระทบต่อมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลายของทิเบตในพื้นที่ฮะ ชาวบ้านท้องถิ่นอาจจะต้องถูกย้ายออกจากพื้นที่และการสร้างเขื่อนอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างมากทำให้น้ำท่วมในบางพื้นที่ของ อ่าบริเวณเหนือเขื่อนก็ง่ายๆครับก็เหมือนที่เขาสร้างเขื่อนยักษ์สามผาของจีนที่แม่น้ำแยงซีฮะต้องอพยพ ประชาชนถึงหนึ่งล้านสี่แสนคนนะจำได้ไหมครับพี่น้องตอนนั้นนะที่ถูกคัดค้านมาตั้งแต่ปีสองพัน สองพันสิบสองฮะแต่สุดท้ายก็สร้างเสร็จนะไม่มีใครขวาง ความเป็นเผด็จการของหรือความเป็นอะไรฮะเป็นเอกเทศของจีนได้ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้นอกจากนี้ทางอินเดียเนี่ยก็มีความกังวลมากเลยนะเกี่ยวกับโครงการขนาดยักษ์นี้โดยอาจส่งผลกระทบต่อทรัพยากรน้ำและ ทำให้จีนสามารถควบคุมน้ำที่ไหล ไปสู่เอเชียใต้เนี่ยและ ได้นะฮะและด้วยพื้นที่นี้ก็เกิดเสี่ยงการเกิดแผ่นดินไหวฮะการสร้างเขื่อนก็อาจส่งผลกระทบต่อผู้คนในท้ายน้ำโดยทางอินเดียก็จะมีการหารือและต่อรองกับทางการจีนในเรื่องนี้ฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าต่อรองได้หรือเปล่าฮะนักวิเคราะห์เนี่ยชี้ว่าเขื่อนยักษ์นี้จะทำให้จีนอยู่ในฐานะที่สามารถควบคุมแหล่งที่มาของน้ำกินน้ำใช้จำนวนมากนะซึ่งบริโภคใช้สอยกันอยู่ทั้งหมดในด้านเอเชียใต้นะเอเชียใต้นะหมายถึงตั้งแต่อินเดียลงไปฮะมีหลายประเทศให้ตรงนั้น สงครามแย่งน้ำคือส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของการทำสงครามฮะเนื่องจากมันเปิดทางให้จีนสามารถใช้ความได้เปรียบจากอำนาจในการอยู่ต้นน้ำโดยมีศูนย์กลางที่ทิเบตมาครอบงำเหนือทรัพยากรธรรมชาตินะที่ทรงความสำคัญอย่างนี้ ที่สุดนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ